Drop it.
สวัสดีครับ มาพบกับผมขุนศรีขายที่ดินอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมพามาเยี่ยมชมที่ดินที่สวยมากๆแปลงหนึ่งนะครับ แปลงนี้น่าจะเหมาะสำหรับท่านที่มองหาที่ดินชานเมืองเพื่อสร้างเป็นที่อยู่อาศัยนะครับ หรือจะทำเป็นลักษณะบ้านสวนเพื่อพักผ่อนวันหยุดเสาร์อาทิตย์ หรือสำหรับท่านที่กำลังใกล้เกษียณนะครับ แปลงนี้น่าจะเป็นที่ดินวัยเกษียณ ในการใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาตินะครับ พิกัดอยู่ที่ถนนเลียบคลองโซนหกนะครับ ตรงนี้ขึ้นกับตำบลลาดหลุมแก้ว อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานีนะครับ ส่วนการเข้ามาเยี่ยมชมที่ดินสามารถเข้าออกด้านนี้นะฮะ จากถนนเลียบคลองโซนหกเข้ามาถึงที่ดิน สามร้อย เมตร จากถนนเลียบคลองใหญ่ หรือว่าคลองขุดใหม่เข้ามาถึงที่ดิน หนึ่ง กิโลเมตร จากถนนบางบัวทองสุพรรณหรือว่าเส้น สามสี่ศูนย์ สามจุดห้า กิโลเมตร ส่วนด้านหน้าของที่ดินเนี่ยติดกับคลองตันนะเป็นคลองสาสาขาซึ่งเชื่อมต่อกับคลองโซนหกนะ บรรยากาศรอบด้านรอบข้างยังเป็นธรรมชาติอยู่ มีเพื่อนบ้านใกล้เคียงนะครับ แต่ว่าอาจจะยังไม่ค่อยหนาแน่นนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่นานะเพื่อทำการเกษตรนะฮะ แล้วก็ที่ว่างเปล่านะ จะมีถนนเลียบคลองตันขั้นอยู่ระหว่างที่ดินกับคลองนะฮะ ขอบเขตของที่ดินจะเริ่มต้นจากตรงนี้เลยนะ มีแนวคันดินกั้นเป็นแนวขอบเขตกับที่ข้างเคียง ก่อนโอนซื้อขายกรรมสิทธิ์ที่ดินเราจะมีการสอบเขต รังวัดให้นะ เพื่อจะได้ทราบแนวขอบเขตที่ดินได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ แปลงนี้เนื้อที่ สองไร่ สามงานกับ สอง ตารางวานะครับ ราคาขายตารางวาละ ห้าพันห้าร้อย บาทครับ ราคาทั้งแปลงอยู่ที่ หกล้านหกหมื่นหนึ่งพัน บาท ราคานี้ค่าโอนค่าภาษีนะกรมที่ดินคนละครึ่งนะครับ แปลงนี้ก็เป็นโฉนดปลอดภาระพร้อมโอนได้เลยนะครับ เป็นพื้นที่โซนสีเขียวนะฮะ น่าจะเหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินชานเมืองนะเพื่อสร้างที่อยู่อาศัย หรือจะสร้างเป็นบ้านสวนพักผ่อนวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะฮะ ขอบเขตด้านข้างก็จะมาสิ้นสุดตรงแนวของต้นกล้วยนี้เลยนะ ปัจจุบันที่ดินของเราเป็นที่ว่างเปล่านะครับ ก่อนหน้านี้ก็ทำนาข้าวนะครับ แต่ว่าช่วงนี้อาจจะอยู่ในช่วงของพักอ่าพักการเก็บเกี่ยวข้าวนะ ส่วนด้านข้างนี้ก็จะมีคลองน้ำเล็กๆนะฮะ ตรงนี้นะครับเป็นแนวของถนนนะครับ ซึ่งจะเข้าไปหาที่ด้านหลัง ของที่ดินเรานะฮะ เป็นแนวของถนนแปลงอื่น แปลงข้างเคียงนะฮะ ที่ดินของเรารูปแปลงทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ น่าจะกว้างประมาณ สามสิบห้า เมตร แนวลึกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เมตร ที่ดินหันหน้าไปด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ ส่วนระบบไฟฟ้าก็ผ่านเข้ามาถึงตรงฝั่งตรงข้ามของคลองฝั่งโน้นแล้วนะครับ ส่วนระบบน้ำประปาก็เป็นของอบต.ที่รับผิดชอบโซนนี้ ส่วนด้านนี้เป็นด้านหลังของที่ดินเรานะครับ ด้านข้างก็ติดกับที่นาแปลงใหญ่นะครับ ซึ่งกำลังทำนาข้าวนะด้านหลังของที่ดินเราก็ติดกับแปลงข้างเคียง ซึ่งเป็นลักษณะบ่อน้ำนะ น่าจะมีการเลี้ยงปลานะ บรรยากาศดีอากาศดีมากๆนะครับ ลมเย็นสบายเลยนะฮะ ดูต้นไม้ปลิวสวัยเลยนะครับ ด้านข้างฝั่งนี้ก็ติดกับที่นาแปลงใหญ่นะครับ ใกล้เคียงก็มีชุมชนคนอยู่อาศัยนะครับ แล้วก็สลับด้วยโกดังเก็บสินค้าบ้างประปรายนะครับ ด้านโน้นก็เป็นลักษณะเป็นโกดังเก็บสินค้านะครับ ก็ถือว่ามีเพื่อนบ้านใกล้เคียงแล้วกันนะครับ ไม่เปลี่ยวนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนาข้าวนะครับ นาข้าวฝั่งนี้กำลังเขียวขจีเลย ท่านที่มองหาที่ดินเพื่อสร้างบ้านสวนหรือพักผ่อนวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะฮะ หรือจะทำเป็นลักษณะเป็นที่ดินวัยเกษียณนะแปลงนี้ตอบโจทย์ได้เลย ขอบเขตของที่ดินก็คือมาสิ้นสุดฝั่งด้านนี้เลยนะสำหรับสถานที่สำคัญสำคัญโซนนี้ก็จะมีโรงเรียนบ้านคลองขวางบนนะฮะสองกิโลเมตร วัดสุทธาวาส สองจุดหนึ่ง กิโลเมตร สถานีอนามัยตำบลลาดหลุมแก้ว สอง กิโลเมตร สถานีตำรวจลาดหลุมแก้ว หกจุดสี่ กิโลเมตร ไปโรงพยาบาลลาดหลุมแก้วก็เพียงแค่ แปดจุดหนึ่ง กิโลเมตร ท่านที่มาจากทางแยกนพวงศ์ เก้าจุดเจ็ด กิโลเมตร คลังเซเว่น บางบัวทองนะ ห้าจุดหก กิโลเมตร ส่วนท่านที่มาทางเซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตนะฮะมาถึงที่ดินก็อยู่ที่ สิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะ จากสถานี เอ็ม อาร์ ที คลองบางไผ่ สิบหก กิโลเมตรนะครับ แปลงนี้น่าจะเหมาะสำหรับท่านที่มองหาที่ดินชานเมืองนะครับ เพื่อสร้างที่อยู่อาศัยวัยเกษียณ หรือจะทำเป็นลักษณะบ้านสวนพักผ่อนวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ หรือสำหรับนักลงทุนที่ต้องการลงทุนในที่ดินเพื่อเก็งกำไรระยะยาว หรือว่า ซื้อเก็บเป็นมรดกไว้ให้ลูกหลานนะครับ แปลงนี้ตอบโจทย์ได้เลยนะครับ ถ้าได้สนใจลองเข้ามาเยี่ยมชมก่อนก็ได้นะครับ ผมว่าที่ดินแปลงนี้มีอนาคตแน่นอนนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่กดติดตาม แล้วก็ให้กำลังใจกันด้วยดีเสมอมานะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งที่อยากจะขอฝากให้ เอฟ ซี ทุกท่าน พิจารณานะครับ ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับ ในโซนลาดหลุมแก้วนะครับ ก็จะพยายามคัดเลือกคัดสรรที่ดินแปลงที่สวยมานำเสนอ เอฟ ซี นะครับ อย่างสม่ำเสมอนะครับ ครับผมวันนี้ต้องล่ำลากันแล้วนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบพระคุณและสวัสดีครับ